ที่บูธของเรานะคะมีสแกน QR code ง่ายๆเลยกับน้องคนสวยถืออยู่แบบนั้นเลยนะคะ สแกนปั๊บนะคะ ตอบคำถามนะคะ ง่ายๆ 5 ข้อลุ้นรับค่ะไม่ลุ้นรับรับเลยนะคะ เป็นยาดมแบบนี้เลยนะคะ ใครที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็ง่ายๆเลยค่ะ อยากแจก
ยังไงครับ
มีสีเขียวเหลืองแดงในตัวค่ะ
เดี๋ยวเอากี่ท่านครับ
5 ท่านค่ะ
5 ท่านครับ 1 2 3
1 2 3 นี่คนละอัน เดี๋ยวนะคะ
โอ้
ปวดหัวเป็นไข้นะคะ เป็นหวัดน้ำมูกไหลต้องนึกถึงดีคอเจ
ดีขอเจ
น
โสมโอทียังไงบ้างครับตอนนี้ครับผม
โปรโมชั่นตอนนี้เราก็ซื้อสินค้า 1 แพ็คหรือ 100 บาท รับไปเลยสินค้า 1 ขวดนะคะ แล้วก็ได้เล่นเกมเพื่อลุ้นรับรางวัลอีก 1 ครั้งนะคะ
มีให้ชิมฟรีด้วย
พิเศษตอนนี้เราเลยแจกกันเลยดีกว่า
5 ท่านแจกเลย5 รางวัล
ที่ของเรามาเลย 1 2
พอแล้ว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 
ลุยต่อไปเคยโอทีต้องโอที
น้ำปลาร้าไหทองคำซึ่งแซ่บซึ่งว่าหอมแท้ ถ้าคุณเอาไปใส่ส้มตำแล้วเนี่ยคุณไม่ต้องใส่ผงชูรสเพิ่มเลย
ต้องคันนัวเลย
นัวเลยค่ะเราขอผู้โชคดีที่มีผลิตภัณฑ์อยู่ในมือ5 ท่านครับ อุ้ยคนสวยคนสวยนี่ต้องให้ลากไปนะเนี่ย
ซื้อไปแล้วได้เพิ่มอีก3
อันนี้วางนี่นะ
ขวดได้เพิ่มไปอีก3 ขวด
น้ำปลาร้าไหทองคำวันนี้อิงออนเรามีของแจกด้วยนะฮะสำหรับใครที่ซื้อผลิตภัณฑ์อิงออนไปแล้วเนี่ยรับรองว่าอาบน้ำได้แบบว่าหอมมากๆแล้วฟินมากด้วย
หอมสบายใจแล้วก็มีผิวพรรณที่ดีด้วยนะครับผม
ครับและใครที่มีสีเขียวกับสีขาว5 คน
5 คนโอเคไหมตรวจเช็คก่อน
ยืนตรงนี้เลยยืนตรงนี้เลยเรียงกันเลย สวยจริงอิงออน คุกกี้ฟันโกครับอร่อย6 ชิ้นคุ้มจริงนะครับพักแล้วก็ต้องมาทางนี้เลยพี่น้องครับต้องบอกว่าบูธนี้เขามีของให้มาแจกฟรีด้วยคุกกี้ในตำนานฟันโอครับวันนี้ฟันโอเนี่ยมาแจกฟรีให้พี่ๆทั้งโรงงานเลยนะครับไม่ต้องซื้อไม่ต้องหยิบตังค์เลยแค่เดินมาก็ได้เลยนะครับวันนี้เราไม่ได้มาขายแต่ฟันโอเรามาแจกฟรี ใครมีสีม่วงเยอะที่สุดขอมาตรงนี้เลย
ใครมีฟันโอสีม่วงเยอะที่สุดมาตรงนี้คุกกี้ฟันโออร่อย6 ชิ้นคุ้มจริง ผลิตภัณฑ์ตาใบห่อสมุนไพรไทยกลางใจบ้านใครมีใบห่อ5 คนใครมีใบห่อ5 คนขอ อะไรก็ได้ของใบห่อนะครับ จะเป็นยาดมนู่นนี่นั่นยาขมเม็ดตาใบห่อได้หมดเลย ใบห่อสมุนไพรไทยกลางใจบ้าน เมื่อไอ ใช้อาปาเช่บอกแล้วไงไออาปาเช่ใครที่ซื้อตอนนี้เราจะแจกรางวัลนะตอนนี้เลยนะใครซื้ออาปาเช่เราจะแจกใครซื้อแล้วจะแจกเลย
ใครมีสินค้าอยู่ในมือ มีสินค้าอยู่ในมือมายืนตรงผมได้เลย บอกแล้วไงไออาปาเช่
วันนี้นะครับทางเด็กสมบูรณ์แบรนด์ที่อยู่คู่ครัวไทยมากว่า 80 ปีนำสินค้ามาจัดรายการนะครับสินค้าในกลุ่มซีอิ๊วขาวซอสหอยนางรมเข้มข้นซอสปรุงรสจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษนะครับ เสียงต้อนรับ เชนโบซุปเปอร์วาเลนไทน์
อย่ามัวแต่ทายมันก็กล้าหน่อยพี่รับประกันของดีที่เด็ดเอวไว้ ต้องมาดีครับพี่จะพูดต่ออะไรเปิดตัวเปิดใจกล้าไหมงานนี้ อย่ามัวแต่ทายมันก็กล้าหน่อยพี่รับประกันของดีที่เด็ดเอวไว้ สวยกันนี้กันนี้ไป อกหัก เอาร้องได้ดิ มันช้ำยังไงสิแต่บอกว่าไม่ได้
เงินรางวัล 5,000 บาทจะเป็นของท่านใด